หนึ่งเดือนอ่ะคุณพีเป็นคู่มงคลที่ใช้ได้ไม่เสียนะคะเบอร์ของคุณพีเนาะเบอร์นี้เป็นคู่มงคลที่ใช้ได้ไม่เสียนะคะค้าขายเจรจาดีใช้ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ชมถ่ายทอด ครูนกก่อนนะครับผม ครูนก เอ่อ เป็นว่าวิเคราะห์กรรม
หมดยังหมดแล้ว
เบอร์โทรศัพท์นะ
หมดแล้วต้องขออนุญาตลงก่อนนะคะเพื่อนๆวันนี้
<laughs> จะไปแล้วมั้งครูนก เอา
วันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตลงก่อนนะคะ
ลงไปแล้ว <laughs> ไปเร็วแท้ ไม่จะเข้าไลน์สักหน่อยเอาเข้าไลฟ์สดสักหน่อย เอาคุณนกไปแล้วไม่เป็นไรเอาผมอยู่ครับผม ผมอยู่ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ ท่านใดเข้ามาแล้วกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะ เพื่อให้คลิปมันกระจายนะครับ